นินิวเผยเหตุผลหลังประกาศเลิกรากับเพชรสหรัฐ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะรักกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนักร้องชื่อดังเพชรสหรัฐกับแฟนสาวล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างช็อกกันเป็นแถวเมื่อนินิวนิพารัตน์เจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้าได้โพสต์ภาพคู่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเพชรสหรัฐพร้อมเขียนข้อความประกาศให้ทุกคนได้ทราบโดยทั่วกันถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนี้ ซึ่งนินิวนิพารัตน์เผยว่าได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับเพชรสหรัฐลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตคู่มาร่วมกันนานห้าปี ทั้งนี้เจ้าตัวไม่ขอลงรายละเอียดถึงสาเหตุต่างๆที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องละเอียดละอ่อนมาก ตอนนี้จริงๆแล้วนิวกับพี่เพชรเราได้ห่างและจบความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้วจึงอยากให้ทุกคนเข้าใจซึ่งเราได้คุยกันแล้วมันมีหลายเหตุผลที่เราไปต่อกันไม่ได้และนิวก็ไม่อยากจะพูดหรือลงดีเทลอะไรที่มันละเอียดมากที่ผ่านมาเราสองคนก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ซึ่งเราจบกันด้วยดีและขอให้ทุกคนให้เกียรติในความคิดและการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะคะส่วนนิวก็ move on และทำงานขายน้ำปลาร้าตำนัวและ เอ็ม ยู ที สกลนครเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงนะคะ